เป็นแฟนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความรักต่างวัยนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักต่าง เพศต่างอายุนะครับผม ล้วนแล้วนะครับเป็นความรักที่มีค่าครับผมนะฮะ เขาบอกว่ารักนี่คือการให้ครับผมนะฮะ ให้ทั้งตัว ทั้งหัวใจ บางคนรักมากถึงให้กับชีวิตของฉันก็ยังให้ได้ นะ แต่บางครั้งบางคราวครับผมนะครับความรักนะครับถ้าทุ่มเทเกินไปนะครับผม ถ้าให้แลกกับสิ่งที่ได้มานะครับบางทีมันก็ไม่คุ้มกันเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่า ความรักนี่มีหลายรูปแบบครับพี่น้องครับ มีทั้งน้ำตา มีทั้งความเสียใจ มีทั้งความสูญเสียครับผมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ ทั้งโอกาส ทั้งหน้าที่และก็การงานครับ ผู้ลังคนถิ่มไปเบิดสุยางครับผมนะฮะเพราะเอาเยียงเลยจากยางนอกจากความรักอย่างเดียว บางคนเลือกที่จะถือความรักเอาไว้นะครับผม ถึงมันจะมืดดำก็แล้วแต่ ขอแค่ให้ตัวเองได้รักก็พอ บางคนจากกันไปนานแสนนานครับ แต่ก็ยังคิดหอดความเก่าความหลังแต่ก็ยังคิดถึงครั้งที่เราเคยอยู่น้ำกัน คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำร่วมกัน คิดถึงห้อยกอด คิดหอดห้อยจูบ ที่เคยอยู่น้ำกันครับ เจ้าอยู่ใสเป็นจังใด สำบายดีบ่กับเขา คำถามเก่าๆจากคนผู้เก่ากับคำเก่านั่นละ เจ้ารับสายก็ดีใจ แต่จุกไหลที่เจ้าถามว่าเป็นอย่างจังทักมา โอ้ย น้อง ก็ให้คือโทษแน่